มาชมน้องเหมียวกันจ้า ยายละเอียดได้น้องเหมียวสี่ตัวนะคะ นี่คือแม่เขานะคะ นี่เป็นคุณแม่แล้วนะคะ อุ้ย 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 มาดู มาดู ลูกสาว ลูกชาย อุ้ย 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 ได้ตัวผู้สามตัว ตัวเมียหนึ่งตัว นะจ๊ะ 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 นี่ มาดู มาดู ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ยังไม่ถึงเดือน ออกวันที่ 18 มกรา นี่ โอ้ อะ ตุ๊ย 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 อะ ตุ๊ย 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 นี่ สีเหมือนคุณแม่หมดเลย นี่ มีตัวเดียวที่หน้าไม่เหมือนคุณแม่นะคะ เนี่ย จะเป็นตัวลายทั้งตัวเลย ตัวนี้ เอ้า ตาเปิดข้างเดียว นี่ ตัวนี้หน้าลาย ตัวลายทั้งตัวเลย เนี่ย ตัวลายทั้งตัวเลย แต่ตัวนี้เนี่ยมีขาวด้วย มีสีขาวน่ารักน่ารักแบบนี้ สี่ตัวนะคะ สี่ตัว เป็นแมวลูกครึ่งพี่น้อง แมวไทยผสม แมวไทยผสมนะคะ เนี่ย แมวยังไม่ถึงเดือนนะคะ ตัวใหญ่มาก แต่เป็นแมวลูกครึ่งนะคะ เนี่ย แมวลูกครึ่งสวยๆ น่ารักน่ารักนี่ <laughs> ตัวโตมาก มีแต่ตัวโตๆ นี่ มีแต่ตัวโตๆ มาดู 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 มาดูน้องเหมียว มาดูน้องเหมียวน่ารักของเรา ว้าว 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 เนี่ย ให้นอนหน้าห้องเลยนะคะ มาดูคฤหาสน์เขา <laughs> คฤหาสน์ คฤหาสน์ อ่ะ ไปหาคุณแม่เลย ไปหาคุณแม่เลย นี่ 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 เงี้ยว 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 เนี่ย ไปหาคุณแม่เลยนะจ๊ะ มีแต่ตัวโตๆ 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 ตามืนข้างเดียว เฮ้ย น่ารักไม่ไหว ดู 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 เขานอนกับแม่เขา ดู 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 นอนในกล่องอุ่นๆ นะคะ ผ้าเยอะๆ ตึ๊ดตึง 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 กำลังกินนมเลย สี่กุมาร สี่ยอดกุมาร โอ้โห ตัวโตเท่ากันหมดเลยทั้งสี่ตัว เนี่ย แมวไม่ถึงเดือนเนี่ย ตัวโตมาก แล้วก็อ้วนปุ๊กเลย อ้วนปุ๊กเลย นี่ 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 อ้วนปุ๊กเลย อ้วนปุ๊กเลย มีแต่ตัวอ้วนๆ ไหน ไหนพี่ชายคนโต พี่ชายคนโตจะหางกุดนะคะ พี่น้อง นี่ นี่ หางกุดเนี่ย ตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะ ยายละเอียดทำคลอดให้นะคะ ตัวนี้ตัวแรกเลย หางกุดนะคะ จำได้ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เนี่ย แอะ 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 เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวผู้หางกุดนะคะ นอกนั้นพี่น้องเขาจะหางยาวหมดเลยเนี่ย หางกุดขอดเงินขอดทอง ผู้เฒ่าว่า ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ว่าถ้าหางขอดแบบนี้ก็คือ ขอดเงินขอดทองนี่นะคะ เนี่ย พี่น้องเขานี่จะหางยาวทุกตัวเลย นี่ หางยาวเนี่ย นี่ก็หางยาว นี่หางยาว นี่ นี่ก็หางยาวเหมือนกัน เนี่ย สามตัวหางยาว นี่ เนี่ย พี่ชายคนโตจะหางกุดนะคะ หางขอดเนาะ ผู้เฒ่าเอิ้นหางขอดนะคะ น่ารักจังเลย อะ แมว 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 อะเจ๊เจ๊ มาดูชื่อเขานะคะ ยายละเอียดเขียนชื่อเขาติดใส่กล่องไว้เลยนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ ตัวผู้ตัวแรกที่หางขอดนะคะ ที่หางขอดเนาะ ขอดเงินขอดทองผู้เฒ่าว่านะคะ เนี่ย มาดูชื่อเขานะคะ ยายละเอียดก็จะเขียนไว้บนกล่องแบบนี้นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ กี่ตัวนะคะ ก็จะมีตัวแรกก็คือแจ็คนะคะ แจ็คนี่คือตัวผู้นะคะ แจ็ค จุ๊บ จอย เจี๊ยบนะคะ เนี่ย ตั้งชื่อไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชื่อน่ารักเลยนี่นะคะ เนี่ย เกิดวันที่ 18 มกราคม 68 นะคะ สี่ตัว นี่ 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 สู้กล้องมากเลย นี่ นี่ สู้กล้องมากเลย เนี่ย เนี่ย แมวคอกนี้ยายละเอียดทำคลอดให้สามตัวนะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 4 นะคะ ตัวนี้ยายไม่ได้ทำคลอดให้นะคะ เพราะว่ายายนอนหลับ <laughs> ตัวนี้สามตัวยายละเอียดทำคลอดให้นะคะ สามตัวนะคะ แม่เขานะคะ ทำคลอดให้สามตัวนะคะ ตัวนี้คือยายเอียดนอนหลับนะคะ นึกว่าหมดแล้วนะคะ ที่ไหนได้เหลืออีกหนึ่งตัว ก็คือน้องเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้สุดท้องเลยนะคะ หน้าลายนะคะ ลายทั้งตัวนะคะ ไม่มีสีขาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ย น้องเจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบเลยนะคะ น่ารักจังเลย แม่เขา แม่เขานี่เป็นท้องแรกท้องสาวนะเนี่ย เนี่ย ท้องสาวจ้า ท้องสาว ท้องสาวนะคะ เนี่ย เลี้ยงลูกเก่งมาก ลูกมีแต่ตัวโตๆ เก่งมากเลย น้องจ่อยนะคะ ชื่อเขาน้องจ่อยนะคะ แม่เขาชื่อน้องจอย ลูกเขาก็เลยชื่อ แจ็คจุ๊บจอยเจี๊ยบ แจ็คจุ๊บจอยเจี๊ยบ